สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคียจะมารีวิวไปซื้อกับข้าวมาค่ะ ก็มี ซื้อผลไม้ด้วยชมพู่ค่ะชมพู่เพชร นี่ค่ะของคุณยาย30 บาทดูสิคะเต็มถาดเลย แล้วก็หอยแมลงภู่อบสมุนไพร มะม่วงมันเดือนเก้ามะม่วงชื่อมะม่วงมันแต่ว่ามะม่วงเป็นมะม่วงเปรี้ยวนะ สับปะรดปัตตะเวีย ฝรั่งกิมจูไร้เม็ด ข้าวโพดหวานของคุณยาย กบนาย่างของคุณยายค่ะ ปลานิลก็ของคุณยาย ปลาทูก็ของคุณยายนะคะ ขนมจีนค่ะขนมจีนของคุณยายเหมือนกัน แล้วก็ปลาเล็กปลาน้อยก็ของคุณยายค่ะ นี่ค่ะ มะละกอ สะเดา แล้วก็ถั่วฝักยาว มะเขือเทศมะกอกป่ากะหล่ำปีของคุณยายหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ กะหล่ำปีหัวละ20 บาทหัวเบ้อเร่อเลยดูดิ หัวใหญ่มาก สะเดานี่มันเป็นแบบดอกมันบานแล้วแบบนี้อร่อยเคียชอบกิน ถั่วฝักยาวก็ฝักสวยๆเนี่ยพันเนื้อ เดี๋ยวเอาไว้ตำส้มตำ นี่ค่ะเคียก็มารีวิวให้เพื่อนๆดู ผักปลอดสารพิษคุณยาย แล้วก็ข้าวโพดก็ของคุณยายของคุณยายหมดแหละ นี่ค่ะ มะม่วง ชมพู่ ปลานิล กบนาย่าง ปลาทู ปลาเล็กปลาน้อยนี่ ปลาเล็กปลาน้อยทอดกรอบ ชอบกิน ค่ะเคียก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูว่าซื้อกับข้าวอะไรบ้าง ก็ทั้งหมดนี้ก็ซื้อ หมดไป500กว่าบาท ปลาก็เดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้ กินได้เป็นครึ่งเดือน